รถครอบครัวพิมพ์นิยม สวยเดิมไมล์น้อย คันที่รอคอยมาถึงแล้ว สองจุดสี่ ขาวมุก สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี อีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งคันที่ ต้องบอกว่านานๆจะมีมาเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับสำหรับ Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สิบเจ็ด ปลายปีนะปี สิบเจ็ด ปลายปี ที่ต้องเน้นคำนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนออปชั่นนะครับ นะหลายจุดด้วยกันแต่หลักๆที่รู้กันก็คือถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ สิบเจ็ด ปลายปีเนี่ยหรือว่าปีหกสิบเนี่ย ก็คือมันจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่คือคันนี้เลยได้มาละสีขาวมุก นะครับสำหรับคนที่ต้องการรถ ไม่มีแวตนะครับกรณีซื้อสดคันนี้นะครับ รถรถบ้านเอาไว้ง่ายนะครับญาติญาติของเฮียมงคลเอามาขายให้พอดี มีรถหลายคันไม่ค่อยได้ใช้นะครับซื้อมาจอดซะส่วนใหญ่นะครับเพราะรับราชการไม่ได้ไม่ได้ขับไปไหนจอดอยู่แต่โรงเรียน ไมล์น้อยมากนะครับสภาพเดิมๆสุดๆวันนี้ผมจะพามาชมสีขาวมุกคันนี้เลยนะครับ อันนี้คือยังไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มยังไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่ม สำหรับราคานั้นนะสำหรับราคานั้นนะครับแน่นอนผมก็จะบอกราคาในช่วงของต้นคลิปกลางคลิปและปลายคลิปทุกๆคันนะครับเพื่อคนที่เข้ามาดูระหว่าง ต้นคลิปกลางคลิปปลายคลิปก็จะได้รู้ราคาช่วงไหนก็ได้หมดนะครับ ก็ตอนนั้นนะถ้า สองจุดสี่ วี นะ สองจุดสี่ วี ประตูหลังไฟฟ้าตัวนั้นเนี่ยก็ปี สิบเจ็ด ประมาณล้านเท่าไหร่ ล้านสี่สองราคารถใหม่นะครับตอนนี้ผมตั้งขายอยู่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนี่คือนี่คือราคาค่าตัวของ สองจุดสี่ สีขาวมุกสวยๆคันนี้ รับประกันความเดิม เพิ่มเติมคือตัดสดไม่ต้องไม่ต้องไปคุยเรื่องภาษีนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะตัดสดเลยนะครับเล่มพร้อมนะครับนะแต่กุญแจอีกดอกหนึ่งหาไม่เจอนะครับเหลือดอกเดียวนะครับต้องไปปั๊มเพิ่มนะครับอันนี้แจ้งกันชัดเจนในคลิปเลยครับหาจนอิดแล้ว แน่นอนฮะรถราคา แปดเก้าแสนนี่สภาพต้องคัดมาอย่างดีนะครับสวยเดิมแน่นอนนะคันนงคันหน้าฝากระโปรงนะครับเป็นอาร์คมาร์คจุดต่างๆนี่คือต้องครบแล้วก็นี่ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ครับเครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ ที วี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า September ปี สองพันสิบเจ็ด นี่คืออ่าเวลาเขาดูออปชันเนี่ยนะครับเวลาบางบางทีถ้าเราเขาถ่ายภาพมาเขาไม่ได้ถ่ายเบาะไฟฟ้ามาไม่ได้ถ่ายดิสสี่ล้อมาผมจะดูเพจเป็นหลักนะครับไม่นับไม่ไม่นับวันจดทะเบียนตามหน้าเล่มนะอันนั้นก็เชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับบางทีอ่าเป็นปีสิบเจ็ดก็จริงแต่ว่าไปจดทะเบียนวันจดทะเบียนอาจจะเป็นตุลา ธันวาเงี้ยนะครับบางที เพจอาจจะเป็นกลางปีหรือต้นปีมันจะเป็นแบบดิสดัมอยู่นะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าข้างเดียวอยู่นะฮะตัวนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี Fortuner ก็น่าจะทราบกันดีแต่ผมแจ้งให้ชัดเจนในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสวยเดิม รถยังไม่ได้มีการไปทำอะไรเพิ่มนะครับสีสีเดิมทุกชิ้น อ่าสีเดิมทุกชิ้น เก้าสี่เก้านะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็ save ไปเท่าไหร่ save ไปประมาณ ห้าแสน นะ ประมาณประมาณราวๆห้าแสนเนี่ย ก็สามารถที่จะไปตกแต่งเพิ่มได้แต่คันนี้ถามว่าไม่แต่งอะไรเพิ่มก็มีแต่งเพิ่มนะมีติดมีติดโลโก้หลอกนิดนึงนะครับไปติด สองจุดแปด ซิกมานิดนึงแต่ไม่ใช่ สองจุดแปด นะตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ดีเซลนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับขับเคลื่อนสองล้อ ยางเป็นยางเดิมติดรถคู่ตัวมานะครับเพราะว่าไมล์ยังไม่เยอะนะคันนี้ไมล์น่าจะ หกเจ็ดหมื่นโลยางคู่ตัว Bridgestone คู่ตัวมาแม็กสิบแปดนิ้วเดิมติดรถโรงงานหน้าเงา นะครับ น่าจะถูกใจนะหลายๆคนที่มองหาสีขาวมุกสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เบาะยังไม่ทรุดนะครับเบาะยังไม่ทรุด ยังไม่ทรุดยังไม่มีอาการทรุดเพราะว่าอาจจะอาจจะยังใช้งานไม่เยอะนะจริงๆแล้วเยอะไม่เยอะบางคันก็ทรุดเร็วนะครับบางคันก็ทรุดทรุดทรุดช้านะฮะอันนี้ยังอยู่นะยังอยู่สภาพเดิมๆนี่ ภายในของ สองจุดสี่ วี ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นชุดเครื่องหนังเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มสลับกับลายไม้นี่คือเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางอันนี้ให้มาคู่ได้นะครับเพราะว่าออกมาตอนแรกๆเขาบอกชอบกักออปชั่นดีนักนะครับก็เขาก็ให้มาในในตัวนี้นะครับ เลขไมล์ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรคันนี้เข้าเช็คศูนย์ตลอดออกที่ศูนย์โตโยต้าอุบลนะครับออกที่ศูนย์โตโยต้า รถอุบลมือเดียวนะครับรถอุบลมือเดียวอันนี้คือสายกล้องนะครับเจ้าของเดิมก็ถอดกล้องคืนแต่ว่าเวลาเราติดกล้องหน้ารถใหม่ก็ไม่ต้องเดินสายใหม่นะครับก็ประหยัดตังค์ไปอีกนะครับไม่ต้องเสียเวลาด้วยนี่มีนี่มีสายกล้องนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาเดินสายกล้องใหม่ถ้าใครจะติดกล้องหน้านะครับเพราะติดกล้องหน้าทุกวันนี้มีผลต่อการซื้อประกันภัยนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองก็จะมีส่วนลดนะครับถ้าใครมีกล้องนะบางบริษัทก็จะมีส่วนลดหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ นี่ เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับแม่โหมดขับขี่แบบเกียร์ธรรมดา paddle shift นี่มีสำหรับขาแรงนะครับขาแรงขาลุยเปิด power mode ขับขี่ได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับออกตัวจุดจัดแน่นอนนะครับหลายคนจะไปใส่เกียร์ D แล้วเหยียบปื๊ดป๊าดนี่ สองจุดสี่ ไม่แรงขนาดนั้นนะครับแต่มีก็มี trick การขับให้รอบมาเร็วทันใจได้อยู่ นะ ออปชั่นฟังก์ชันอาจจะไม่เยอะเหมือนกับ พี พี วี รุ่นอื่น แต่ว่า Fortuner เองถือว่าเป็นเจ้าตลาดนะครับ ด้วยการใช้งานที่ง่ายคล่องตัวไม่จุกจิก ค่า maintenance ค่าซ่อมบำรุง ไม่แพงนะครับ ไม่แพง สองจุดสี่ วี เป็นต้นมาก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เป็นประตูหลังไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่บางทีเวลาเราใช้งาน บางคนก็ไปดันช่วยแบบผลักช่วยบางทีมันก็จะค้าง มันก็ต้องไปรีเซ็ตใหม่ บางคนรีเซ็ตไม่เป็นก็อะไรบอกว่าประตูพังประตูเสียจริงๆไม่ใช่นะครับ คือปล่อยให้เขาทำงานอิสระไป ไม่ต้องไปใจร้อนนะครับ ไม่ต้องไปใจร้อน ถ้าใจร้อนก็ต้องแบบใช้รุ่นธรรมดาแล้วนะครับเอามือเปิดเอานะครับ เพราะว่าที่พูดเนี่ยเพราะว่าประสบการณ์จากลูกค้าหลายท่านนะครับ ประตูบางบางคนก็คือใจร้อนเนี่ยไปดันช่วยเขาอย่างเงี้ยประตูอะประตูหลังนะฮะเป็นไฟฟ้าเขาทำงานอัตโนมัติของเขาไปนะครับ หน้าหลังสวยเดิมแน่นอนนะครับ เบาะแถวสามดูลักษณะการจัดเก็บแล้วน่าจะยังไม่เคยแกะลงมาใช้งานนะครับ ตัวปิ้นล็อกตัวอะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมที่เป็นเดิมๆมาจากโรงงานอยู่นะครับ ยังไม่มีการซื้อพงซื้อพรมอะไรมาปูนะ อันนี้คือภายในดูเรียบร้อยดีสมกับเลขไมล์หกเจ็ดหมื่นโล ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ บอยฟ้าคู่ดิสหน้าหลัง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จริงๆความชอบส่วนตัวของผมเนี่ย คือผมชอบตัวการออกแบบด้านท้ายมากกว่าด้านหน้านะเป็นไฟท้ายเขาเนี่ยรูปทรงคล้ายๆกับบูมเมอแรงนะเวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นแบบสวยมากนะเวลาเราเหยียบเบรกหรือเปิดไฟเนี่ย อันนี้อันนี้ยอมรับนะเขาเรียกว่าท้ายดาท้ายดาราของจริง อันนี้ติดนะ อันนี้ติดเฉยๆนะครับ ติดเฉยๆนะติดเฉยๆอย่าว่าอย่าว่าอ่าโกหกลูกค้าไม่ใช่นะอันนี้ติดแต่งมานะครับ ติดโลโก้แต่งมาไม่ใช่ สองจุดแปด ซิกมานะเป็น สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อธรรมดานะครับสำหรับสายประหยัดนะครับ นี่ ระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส Anti Lock Brake System นะครับระบบกันล้อล็อกขณะเบรกระบบเบรกเวทดิสเบรกสี่ล้อนะครับหน้าหลังเลย ใครที่หารุ่นนี้อยู่ก็น่าจะถูกใจนะครับตำหนิมีมีน้อยนะตำหนิมีนะมีสะเก็ดหินมี บันไดโค้งบันไดข้างนี่คือตามการใช้งานนะครับไม่ใช่ว่าจะรถมือสองจะไม่มีตำหนิเลยเป็นไปไม่ได้แต่ ท่านซื้อไปท่านสบายใจคือรถเราไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนไม่มีคว่ำ นะครับ คันนี้ทำสีไม่เคยเลยคันนี้นะครับรับประกันได้นะรถประวัติชัดเจนมาก นะเพราะว่าเป็นญาติกับเฮียนะครับญาติเฮียมาขายให้ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับเจ้าของเดิมนะครับก็ต้องขอบคุณที่รักษารถสวยๆไม้สอศักดากับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้รีวิวแล้วก็จำหน่ายขายต่อให้กับลูกค้า อย่างมั่นใจนะอย่างมั่นใจโดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาดูรถตัวจริงก็สามารถซื้อได้นะสำหรับคันนี้นะครับผมจัดส่งได้ทั่วประเทศทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ไปที่สกลนครสองคันนะครับขอบคุณพี่น้องทางสกลนะครับบ้านพี่สกลหนาวแล้วนะครับไม่แน่ใจนะครับช่วงนี้ก็อากาศดีนะครับที่อุบลราชธานีแต่ก็ ทำถนนนิดหน่อยนะมีฝุ่นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับสำหรับตัว TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสีขาวมุกสวยๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้ โทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับช้าไม่ทันแน่นอนสำหรับคันนี้กับส.ศักดาลาไปก่อนสวัสดีครับ